เอ่อตัวงานของคุณมยุรีเดี๋ยวเราเตรียมเหล็กเอากล่องหนึ่งคูณนิ้วเอ่อกล่องหนึ่งคูณหนึ่งนิ้วก็ได้นะครับเนี่ยมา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 ใส่ตรงนี้ มาใส่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้เลย โอเค เนี่ยเอามาใส่ตรงนี้เลยนะเหล็กหนึ่งหนึ่งคูณหนึ่งนิ้วเราครับเอามาใส่ตรงนี้เลยเอ๊ะอันนี้เป็นเหล็กหนึ่งคูณหนึ่งป่ะ เหล็กหนึ่งคูณหนึ่งมันกี่มันกี่เซน อ๋อหนึ่งคูณหนึ่งสองจุดห้า เดี๋ยวมา สองจุดห้าสองจุดหกสองจุดห้าไปโอเค อ่าโอเคตัวนี้เหล็กหนึ่งคูณหนึ่งที่เราเอาใส่เสริมในบานเลื่อนนะครับ นะเอามายิงใส่หลังเลยเพราะว่าแต่ตามรูปหน้างานเขายังไม่ได้เทนใช่ไหมครับตามรูปหน้างานเขาไม่เทน เนี่ย ตามรูปหน้างานเขายังไม่ได้เทนเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวระยะรับมันจะไม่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 ตรงแล้วเราก็จะงานเราจะไม่เสร็จประมาณนี้เราลองตรงกลางเลย เนี่ย เนี่ยเป็นอย่างนี้เลยโอเคงานจะออกมาเราเหล็กไปด้วยครับตัดไปสองสองหนึ่งห้าก็ได้เนาะตัดไปสองหนึ่งห้าอ๋อตอนนี้มันเลยด้านด้านอ๋อเลยไปตรงนี้ไปตัดหน้างานตัดหน้างานเราเพิ่มก็ได้ตัดมาเพิ่มลองหลังให้มันแข็งเฉยเพราะว่าอ่าตาม ตามไปเนี่ย เห็นไหมตามไปเนี่ยฮะ เนี่ยข้างหลังมันไม่มีอะไรรองช่างเขามันจะเทเอ็น เราจะยึดกับงานของเราก็เดี๋ยวเราตั้งของเราให้ตรงๆเข้าไว้โอเคเดี๋ยวเขามายึดให้แนวตรงครับเตรียมไปด้วยครับเหล็กอ่าหนึ่งคูณหนึ่งนิ้วนะสักประมาณสองเมตรนี้สองเมตรสิบก็ได้ครับผมโอเค